ฉะเชิงเทราระดมความคิดเห็นศึกษาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนการขนส่งเชื่อมสามสนามบินในเขต อี อี ซี วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสรายุทธ แก้วกุลปรีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดประชุมระดมความคิดเห็นพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโครงการศึกษาแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เพื่อประเมินและวิเคราะห์ตำแหน่งเชิงยุทธศาสตร์รองรับการก่อสร้างรถไฟรางคู่หรือรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินรวมทั้งประเมินความพร้อมในการปรับตัวและการสร้างโอกาสจากการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมและการขนส่งครอบคลุมสาขาต่างๆอาทิภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมภาคการท่องเที่ยวภาคพาณิชยกรรมและภาคประชาสังคมโดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมขับเคลื่อนเต็มสูบเพื่อเตรียมความพร้อมภายใต้กรอบ อี อี ซี ตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้นั่นเอง น้องมะม่วงรายงานค่ะ